ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ไป คนที่นี่ไม่ต้องการมึงเว้ย
ไอ้นั่นไงที่มันซ้อมแม่
จะไปไหนก็ไปเลย
ทุกแชร์ของคุณช่วยเขาได้ ยังมีผู้ป่วยจิตเวชอีกมากที่รอโอกาสกลับสู่สังคม สถาบันกัลยาราชนครินทร์
เหี้ยเกี่ยว อะไรเนี่ย ทำไมมันป่วยอย่างนี้ ลั่น <laughs> ลั่น อ๋อ <laughs> เฮลิคอปเตอร์ อ๋อไปแล้วหนึ่งศพ เอาเข้าไป อะไรบั๊กอะไรเนี่ยไม่ปิด UI แล้วชื่อขึ้นอ๋อ อ๋อ ทีนี้ก็ยิงไม่หยุดเลยเนี่ย ยิงมั่วแล้วเนี่ย อ๋อ อย่า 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 อื้อหือ ลอยเลย ลอยติดด้วย อ๋อ โอ้ เรียบร้อย หนึ่งศพ เรียบร้อย เอ้ย ไม่ต้องทำแล้วนะคลิปเนี้ย อยู่อย่างนี้แหละ เฮ้ย อย่า ไอ้